อันดับโลกแบดมินตันประเภทชายคู่ BWF อัปเดตวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ คิมแอสทูปกับอันเดสกาโลบรัตมุเซนคู่มือหนึ่งของโลกจากเดนมาร์ก คะแนนสะสม เก้าหมื่นสี่พันเก้าร้อยสาม โกเซเฟยกับนูอิสุรินคู่มือสองของโลกจากมาเลเซีย คะแนนสะสม เก้าหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบหก เหลียงเว่ยเคงกับหวังชางคู่มือสามของโลกจากจีน คะแนนสะสม แปดหมื่นเจ็ดพันหกสิบแปด ฟาจานเฟียนกับมูฮัมหมัดไลอันอาเดนโตคู่มือสี่ของโลกจากอินโดนีเซีย คะแนนสะสม แปดหมื่นหกพันเก้าร้อยห้าสิบเจ็ด อารอนเซียกับโซวูยิกคู่มือห้าของโลกจากมาเลเซีย คะแนนสะสม แปดหมื่นสองพันสี่ร้อยสามสิบห้า เหอจิติงกับเหลินเซียงหยูคู่มือหกของโลกจากจีน คะแนนสะสม เจ็ดหมื่นแปดพันหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ซาวิไซรัสแลงกินเลดี้กับชีรัตเชตตี้คู่มือเจ็ดของโลกจากอินเดีย คะแนนสะสม เจ็ดหมื่นสามพันสี่ร้อยสามสิบ ลีเจฮุยกับหยางโปซวนคู่มือแปดของโลกจากไต้หวัน คะแนนสะสม เจ็ดหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ กังมินยกกับโซซึงแจคู่มือเก้าของโลกจากเกาหลีใต้ คะแนนสะสม เจ็ดหมื่นสี่ร้อยสิบห้า ซาบากายามันกูทามากับโมเลซาปาริวีอิฟาฮานีคู่มือสิบของโลกจากอินโดนีเซีย คะแนนสะสม หกหมื่นแปดพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ สำหรับชายคู่ของทีมชาติไทย พีพิรชัยสุขพันธ์กับโอโม่ภัคพลเทรรัตน์สกุล ขยับขึ้นหนึ่งอันดับมาที่ สามสิบเอ็ด ของโลก คะแนนสะสม สามหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาสเดชาพลพลนุเคราะห์ กับสกายกิตตินุพงษ์เกตเรน คู่มือ สี่สิบสาม ของโลก คะแนนสะสม สามหมื่นสามพันหกร้อยเก้าสิบ โอ๊ตเฉลิมพลเจริญกิจอมร กับทีมวรพลทองสง่า ขยับขึ้น สาม อันดับมาที่ ห้าสิบหก ของโลก คะแนนสะสม สองหมื่นเจ็ดพันเจ็ดสิบ